ครับ สวัสดีนักไตรกีฬาทุกท่านนะครับ ผมโค้ชโบ๊ทจาก Fish Life Thailand นะครับ ก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ ในกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กรกฎาคม กรกฎาคมนี้นะครับ ที่ Pattana Sports Resort นะครับ ก็คือแคมป์ใหญ่ไป Ironman ของพวกเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้คอร์สทั้งว่ายปั่นวิ่งได้ถูกสรุปเป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะว่ายอยู่ในลูป สระว่ายน้ำนะครับ เป็นรูปตัว เอ็ม ระยะทางประมาณ สองร้อย เมตร จำนวน สิบสอง รอบ เพื่อให้ได้ระยะทางรวม สองพันสี่ร้อย เมตรนะครับ จากนั้นเราจะไปปั่นกันนะครับ เป็นกลุ่มนะครับ โดยมี marshal รักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีจุดให้น้ำทุกๆ ยี่สิบห้า กิโล จากนั้นเราก็จะลงมาวิ่งกันนะครับ ในสนามกอล์ฟพัฒนานะครับ โดยเราจัดเป็นลูปไว้ลูปละ สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะมีจุดให้น้ำไว้คอยบริการพวกเรานะครับ รวมถึงทีมงานทางด้านความปลอดภัย แล้วก็แพทย์และพยาบาลนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่ากิจการกิจกรรมนี้นะครับ ไม่ใช่การแข่งขันนะครับ เราจัดขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านที่กำลังเตรียมตัวไป Ironman Kalmar นะครับ ได้ทดลองเรื่องระบบพลังงานนะครับ ได้ทดลอง การแข่งในระยะที่เสมือนจริงมากขึ้นนะครับ คาดว่าจะใช้เวลารวมประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะครับ ก็จะทำให้เราได้รู้ว่า พลังงานหรือว่าเพสต่างๆที่เราเตรียมมาไว้ใช้เพื่อการแข่งขันนะครับ มันมีประสิทธิภาพหรือได้ผลจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อเอาไปใช้ปรับตัวในโค้งสุดท้ายก่อนที่จะไปการแข่งขันจริงนะครับ ในเดือนหน้านะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกับทุกท่านนะครับ ทีมงานของพัฒนาแล้วก็พวกเราเตรียมตัวไว้อย่างดีครับแล้วพบกันครับ